สวัสดีเพื่อนทุกคนนะผมขอต้อนรับสู่เกม Minecraft Dungeons part ที่ เจ็ด แล้ว ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมตัวผมนั้นเปลี่ยนไป ผมแอบไปฟาร์มมาทุกคนซึ่งได้ของมา ค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมแล้วก็ ซึ่งเปลี่ยนไปแล้วเรียบร้อยแล้วก็ยังไม่ได้อัพนะ เพราะฉะนั้นเราจะมาขายพวกนี้ทิ้งกันก่อน เราจะได้อัพเอ่อเอา skill พวกนี้มาอัพได้นะครับ มีตอนนี้มี skill ยี่สิบเจ็ด skill ยี่สิบเจ็ด skill ป่ะวะเออ ซึ่งเราที่เราจะอัพเนี่ยผมคิดเอาไว้แล้วเรียบร้อยนะครับอ่าที่คิดเอาไว้แล้วก็คือคิดว่าจะอัพอันนี้ครับเป็น ทำให้ม็อบติดสถานะ slow นะครับ อันนี้ไปก่อนเลยหนึ่งอัน แล้วก็อันนี้ครับจะเป็นเอ่อการโจมตีครั้งสุดท้ายของ combo เราเนี่ยจะทำให้เป็นแบบว่าสร้าง wave ขึ้นมา จะทำเอ่อจะทำ damage ต่อศัตรูนะครับ แล้วก็อันนี้ได้ชุดเกราะมาเต็มเบย ซึ่งอันนี้เราจะดึงพวกเอ่อศัตรูเนี่ยเข้ามาหาใกล้ๆตัวเรานะครับ จะอัพไปก่อนอย่างละอันแล้วเราค่อยมาเลือกอีกทีว่าจะอัพอันไหนนะครับ อันนี้เวลาเรากลิ้งแล้วจะทำให้ โดน damage ศัตรูรอบๆนะครับ ผมกำลังลังเลว่าจะเอาอันไหนดี ก็จะมีอันเนี้ย อันเนี้ยจะทำให้ ศัตรูเนี่ยโจมตีเราช้าลงแล้วก็เคลื่อนที่ช้าลงนะครับ กับอันนี้มันเป็นแบบว่าสายฟ้าไง ผมกำลังลังเลอยู่ แต่อันนี้เราจะอัพอันนี้ไปก่อนนะครับทำให้เรา damage ได้รับ damage น้อยลง หกเปอร์เซ็นต์โอเค ซึ่ง ถ้าเราเล่นสายแท้งเนี่ย มันก็ควรจะตรงนี้ก็ดีนะ เพราะว่าอันนี้เรามีดึงศัตรูเข้ามาหาเราใช่ไหม เพราะฉะนั้นเรา chilling ก็ได้ เราจะลด damage ศัตรูรอบๆนะครับ ไอ้ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ศัตรูรอบๆ แล้วก็ลดความเร็วในการโจมตีด้วยอ่า ส่วนธนู ธนูเราจะเอาอันนี้โอกาสกระเด้งนะครับผม แล้วก็ อันนี้เราก็ด้วย อันนี้เราจะดึงศัตรูเข้ามาหาเราด้วยนะครับ เราดึงเข้าไปอีกมา แล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งแล้วกัน เราจะเอาอันนี้แล้วกันนะครับ จะยิงเป็นแบบว่านัดเดียวแล้วแรงๆไปเลย โอเค อันนี้เหลือ สิบสี่ เพราะฉะนั้นเราจะอัพอันนี้ก่อน เราจะอัพ shockwave ก่อนนะครับ เพราะว่า shockwave มันค่อนข้าง จะดีกับเรามาก ส่วนนี้ slow ดำ slow ใช่ไหม เราจะดูอันนี้สิ damage รับน้อยลง อันนี้ตีแรงขึ้น ผมว่าเราเก็บไว้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ลองไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาดูทีหลัง แล้วก็ผมได้ไอ้พวก artifact พวกนี้มาเพิ่มนะทุกคน ซึ่งตอนนี้ก็อันนี้เป็นฮิวเลือดเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเลเวลดีขึ้น ส่วนนี้เป็นสร้าง golem ขึ้นมา น้องน่ารักมาก แล้วก็ได้ Boost of Power Swift มาด้วยครับ ทำให้เราวิ่งเร็วนั่นเอง นี่ นั่นแหละ ดีมาก เห็นปะ มันจะ ตีออกไป shockwave ของเราอ่ะ มันดีมาก โอเค เราจะไป map นี้กันเลยนะครับ map นี้ใช่ไหมเอ่ย High Block High Block นะครับผม Hall เราจะเล่นเป็น อันนี้แหละ อันสุดท้ายไปเลย Gear Power เป็น สามสิบเจ็ด เราเวล สี่สิบห้า แล้ว อย่างโหด ตอนนี้คือโหดมาก แอบไปฟาร์มมาแป๊บเดียวแม่งเก่งเลยเว้ย <laughs> ไม่ได้ตั้งใจด้วยนะ ไม่หมายถึงว่าตั้งใจฟาร์ม แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะเก่งขนาดนี้ เธอมาได้ไกลถึงที่อยู่
You've made it to the abhorrent abode of the Arch-Illager,
อาศัยที่น่าเกลียดของผู้ถูกเนรเทศ บนปราสาทสูง
High Block Castle.
ที่ห้องโถงน่ะเต็มไปด้วย
The halls are crawling with soldiers and sorcerers, so keep your blade at the ready and your wits about you.
ทหารและพ่อ มด เพราะ ฉะนั้นน่ะเตรียมดาบของเธอไว้ให้ พร้อม
Find the Grand Throne
หาห้อง บัลลังก์ให้เจอและเผชิญหน้ากับผู้ถูกเนรเทศ
and confront the Arch-Illager.
เรามาฟันศัตรูให้มันไม่เลี้ยงกันเถอะ โอเค ไปนะ เดี๋ยวผมจะเปิดดูแป๊บหนึ่งผมอัดปะวะ อัดแล้วสิ เออ นึกว่ายังไม่ได้กดอัดนะจ๊ะ ไป เร่ง speed เอ้ย เราจะดูแผนที่ยังไงวะ ไม่ได้เล่นนาน มัวติดอีกเกมนึงอยู่นะครับ คนที่รอก็ขอโทษทีที่ให้รอนานนะครับ ขออภัยจริงๆ เพราะว่ามาแล้วไง มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วนะเจ้าค้า มาแล้วนะเจ้าค้า มาแล้วนะจ๊ะ มาแล้วนะจ๊ะ เราสร้างน้องมาช่วยดีกว่า นี่เลย เราเก็บวิญญาณพวกนี้ได้ด้วยนะครับ ผมว่าวิญญาณพวกนี้ก็ดีนะ มันทำให้ ทำให้เขาเรียกอะไรอ่ะ ทำให้แบบว่า อ่า น้อง น้องเอาไปใช้พวกวิญญาณได้ เดี๋ยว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 อธิบายทีหลังแป๊บนึง ตอนนี้เลือดเราเด้งด้วย เด้งดีมาก เลือดเด้งดี เลือดเด้งดีครับ เลือดเด้งดี เด้งดีนะมันเป็นประโยชน์แก่ตัวเรา ซึ่ง อ่า เรามีระเบิดอยู่นะ ถ้าจำไม่ผิด นี่ครับได้อันนี้มา ซึ่งมันใช้วิญญาณใช่ไหมเอ่ย นี่นี่นี่อันนี้ครับ เลเวล สี่สิบเก้า ไม่ดีกว่า เราไม่ค่อยใช้ดีกว่า เราเก็บมีวิญญาณไว้ก็ดีครับ โชะโชะยังฟันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันก็โอเคนะ เพราะว่า damage มันค่อนข้างเป็นหมู่อยู่เหมือนกัน ทำไมรู้สึกเจ็บจัง โอ้โอ้โอ้ยน้องโกเลมคือดีมากครับ ช่วยเราตี เกมนี้คือแบบ อ่า สบายละ ขอน้องเพชรหน่อยจ้า ตอนนี้มีเพชรอยู่ ไอ้ emerald นะครับ อยู่ เก้าร้อย กว่า เก้าร้อยสิบ ไหนดูซิลูก มา นี่อาวุธไม่ว่าแรงนะ แต่ว่ายังตีค่อนข้างเบาอยู่นะครับ รู้สึกว่าม็อบมันยังตีแรงกว่าผมเลยนะ <laughs> เรามีฮิวเลือดไง โอ๊ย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 อย่านะน้อง น้อง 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 น้องครับ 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 น้อง สวัสดีครับ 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 โกเลมเราตีเจ็ดร้อย โกเลมเราตีสี่ร้อยกว่าเลยอะ <laughs> ตีโคตรแรงเลย มีน้องมาช่วยแล้วโคตรโกงครับ ดูน้องเดินตามนี่ดักเด็กดักเด็กดักเด็กน่ารักเชียวทางนี้เหมือนมีทางไป ไปไม่ได้ ผมหลอนของผมไปเอง เอ๊ะเดี๋ยวนะ เหมือนตรงนี้มันไปได้ป่ะทุกคน แป๊บ ย้อนมาแป๊บ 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 มีกล่องบ้านี่ดีดีดีมีกล่องบ้า มีกล่องบ้า ไม่มีเหรอ โอเค ไม่เอาก็ได้ แต่ว่าเลือดค่อนข้างน้อยอยู่นะครับ แต่ว่าอันนี้รีทีละสิบเลย เลือดรีเร็วมาก รีแบบรัวๆเร็วๆแรงๆ ฮิวเลือดแบบ non stop non stop เลย อย่ายิงนะลูกมันยิงแรง อย่ายิงแรงครับ อย่ายิงแรง นี่เราเล่นระดับยากสุดเลยนะ ผมว่าเหมาะกับอ่าเลเวลของเราแล้ว เลเวลเราดี เลเวลเราเยอะก็อย่างเงี้ยครับ น้องโกเลมฟาดทีเดียว <laughs> ร่วงหมดเลย ไม่ต้องเล่นเองเลยเนี่ยฮะ ธนูไม่มีนะครับ ไม่ต้องสงสัย แต่ว่าธนูเราเป็นธนูที่แบบว่าสามารถยิงแล้วมันระเบิดได้ด้วย มันดีจริงๆ เอาเอมมายอนมา ทางไปได้สองทางนะครับ เราจะไปทางนี้ก่อน ทางนี้ก็ดี แล้วนี่เราลองอัพ skill ไม่ครบเลยนะครับ เราค่อยอัพทีเดียว อัพเลยก็ได้นี่หว่า เราวิ่งมันวิ่งเร็วด้วยลืมลืม เชิบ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 นี่ขนาด reduce damage แล้วเนี่ย ยังยังโดนตีแรงขนาดเนี้ยฮะเดี๋ยวมาอัพเลยด้วยครับ โอ้ยฟันไปเรื่อยๆเลยลูก มีกล่องไหมไม่มี ไม่มีกล่องก็ไม่เอาครับ ไม่มีกล่องก็ไม่เอา อัพ skill ดีกว่า งั้นเราอัพอันนี้ดีกว่าครับ ให้มัน reduce damage ไปเลย เหลือตอนนี้เหลือสามใช่ไหม อะไรดีวะ อันนี้แล้วกันเราจะได้ damage โดนน้อยลงนะครับ โอเค แข็งแกร่งตอนนี้ ไปใส่แท้งดีๆเลยอะอาจจะต้องหาการแท้งมากขึ้น เพราะว่าเหมือน damage ค่อนข้างเบานะครับ ตีน้องตีน้องตัวอื่นไม่ค่อยแรงเลย แต่ทีตีทีละเก้าสิบนะ ก็โอเคอยู่นะ ผมลองไปเล่นกับน้องคนอื่นมาแล้ว ไม่ใช่น้องคนอื่น น้องที่พาผมเบลอะน้องเขาแบบเวลเก้าสิบกว่า <laughs> น้องเขาเก่งมาก ซึ่งผมรู้เลยว่าเอ่อ Minecraft นี่ยังมีอะไรอีกเยอะเลยนะครับ อย่างที่ผมยังไม่ค่อยได้สำรวจเอ้ยยังยังเล่นไปไม่ถึงนั่นเอง แต่ว่างั้นเราจะหมายถึงว่าเล่นเล่นจนจบเอ่อเล่นจนจบอันนี้ก่อน แล้วเราก็ค่อยไลฟ์เกมนี้แล้วกันนะ มันก็น่าจะผมจะเล่นเนื้อเรื่องให้จบก่อนของเกมเนื้อเรื่องของเกมนี้ให้จบก่อนนะครับ แล้วก็เราก็จะไปยืมฟาร์มกันยาวๆนั่นเอง ยังมีคนรอเกมนี้อยู่ใช่ไหม หรือว่าเราดูเจ้าอื่นไปแล้วอะ <laughs> เออผมเข้าใจนะผมมาช้าผมติดเกมอื่นอยู่อ่ะ ผมก็เข้าใจได้ ก็เข้าใจได้จริงๆ จริงๆนะ ไปไม่ได้อ่ะจะไปยังไงไอ้นี่อีกแล้วเหรอ มาจะเสกใครมาก็มาเสกมันเลยเสกมันเลย น้องครับน้องครับ น้องครับ น้องครับสบายดีไหมครับ น้องยังสบายดีครับผมฟาดน้องแล้วนะครับผมมี damage แรงขึ้นครับมีฮิวเลือดด้วยครับ ยิงหน่อยครับเอ้ยไม่ใช่ครับฟันหน่อยครับฟันหน่อยครับฟันหน่อยฟันหน่อยฟันหน่อยจ้าฟันฟันอีกจ้าขอฟันอีกจ้าฟันฟันอีกมีธนูโผล่มาแล้วฮะเชิบ ธนูแล้วก็แรงอยู่นะแรงอยู่นะแรงอยู่นะฮ่า โอ้ย ลูกเอ้ย อย่า เกรงใจพ่อบังก็ได้ ฮะ มีอีกไหมเนี่ยมีอีกเหรอ พอแล้วพอแล้ว วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็วไปอีกเนี่ยเราวิ่งเร็ววิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมากครับ ผมฟาร์มมาแล้วทุกอย่างมันก็ง่ายขึ้น เราจะเล่นได้สบายๆมากขึ้นมากทุกคน แบบคือดีอ่ะคือดีอ่ะเราได้เงินเยอะขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ตายยากขึ้นด้วยใช่ไหมเออ โอ้ยโอ้ย นี่ขนาดฟาร์มมาแล้วเนี่ยยังจะตายเลยอะฮะมันยากไปไหมฮะน้องเอ้ยน้องเอ้ย หมดยังครับ โอเคตรงนี้หมดแล้วไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อ มันยังมีอะไรที่ต้องเจออีกเยอะนะครับขว้างระเบิดไปแล้วต้ม ไป ตายกันไปตายกันไป เรามีวิญญาณที่ยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ย เอาน้องมาใช้ก่อนดีกว่า เอาน้องมาใช้หน่อย น้องไหนดี น้องไหนดี น้องระเบิดแล้วกันนะ เราอุตส่าห์เคียวตรงนี้มันสามารถเก็บวิญญาณได้ด้วยนะครับซึ่งมันก็ทำให้เราถ้าเล่นถ้าเล่นสายวิญญาณเนี่ยก็ดีค่อนข้างดีเหมือนกัน มันไปซ้ายได้นี่หว่าผมจะอ้อมไปซ้ายก่อน อสอส เดี๋ยวนะเก็บระเบิดไปใช้ แบบดีๆดีๆตรงนี้มีไหมเอ่ยขอของหน่อยครับ ขอของหน่อยครับไม่มีเลยเหรอครับ ไม่มีครับ ไม่มีก็ไม่เอาครับ เราจะเอาวิญญาณมาใช้ก่อน อ่าวิญญาณใช่ไหม อยู่ไหนวะ อันนี้ อ่าอันไหนดีวะอันนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าวิ่งไม่ค่อยได้ใช้ว่ะ <laughs> มันวิ่งเร็วแต่ว่า ก็นะ มันวิ่งเร็วไปอ่ะเออ เราใช้ระเบิดดีกว่า มันเวลามุม skill หมู่มันจะได้แรงๆนะครับ มีดีเลือดด้วย แล้วก็มีธนู มาซ้ายนี้ก่อนแล้วกันครับ มีอะไรบ้าง เหมือนเป็นตลาดเลยนะอันเนี้ย ตลาดปะวะ ตลาดดิ เออ ตัวมันอยู่ข้างล่าง ฟันไม่ถึง แต่น้อง คือแบบ น้องสโลหนักมาก ไป น้อง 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 น้องครับ น้องครับ น้องห่มผ้า มากล่อมน้องนอน น้องไหนอีกล่ะ ไม่ใช่พี่เอกนะ ปะโถ เหมือนไอ้เจ้าโกเลมของเราจะตายแล้วครับ นี่ขนาดมีโกเลมมาช่วยแล้วนะเนี่ย ผมก็จะตายเหมือนกัน ผมก็จะตายเหมือนกัน มีดันตรงนี้ด้วย เราจะเข้าไปดันแล้วกันนะ เพื่อไปฟาร์มของให้มันเกิดเกิด เออ มันมากันเยอะขึ้นแล้วนะเนี่ย เยอะขึ้นเหรอ เยอะไปไหมฮะ เราเนี่ย ตัวติด เออ ตีเข้าไปให้มันตาย โอ้ย เริ่มเจ็บคอแล้วเว้ย ตะโกนมากนะครับ จังหวะนี้เราโยนระเบิดเข้าไปเลย หนึ่ง สอง สาม เท ยิงธนูเข้าไปด้วยให้มันน้องไห้ไม่ออก เออ เออ จะร้องไห้อีกเหรอ เป็นคง เป็นสเกเลตง skeleton แล้วเนี่ย อันนี้อะไรเอ่ย หากุญแจครับ หากุญแจ กุญแจอยู่ไหน ไม่มี <laughs> จะใช้ระเบิดอันนี้ไม่ได้ใช้เลยเนี่ย ผมจะเข้าตรงนี้ก่อน มันมีดันตรงนี้ครับ ซึ่งดันมันอยู่ตรงไหนวะ อยู่ข้างบน อันนี้เหรอ อ๋อ โอ้โห แมปลึกมาก มา Invoker ด้วย Invoker Invoker เหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เอาอันนี้ก่อน อันนี้ก่อน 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 นี่แน่ระเบิดทีเดียวตาย หิวเลือดมาครับ เย่ สำรวจให้ครบ สำรวจให้ครบครับ ผมจะเอากล่องครับ ผมอยากได้กล่องครับ มีกล่องให้ผมไหมครับ ไม่มีเลยว่ะ ข้างล่างมีซอมบี้อยู่นะครับ ได้ยินเสียงแว่แว่อยู่เมื่อกี้ นี่ไง น้อง น้องอาบี้ น้องบีบี้ บีบี้ บีบี้ ตัวติด น้องบีบี้สวัสดีครับ มีกล่องตรงนี้เปล่า กล่องไหนจ้า กล่องไหนจ้า กล่องจ้า ไม่มีเลยเหรอครับ ผมชักจะเหนื่อยกับคุณแล้วนะครับ กล่องครับ กล่องครับ ไม่มีเลยครับ ไม่มีจริงๆ ช่วงนี้ผมรู้สึกว่าผมช่างโวยวายเกินไปแล้วนะ มันจะโวยวายแบบ โวยวายจนหน้าลำไยแล้วเนี่ยฮะ ใช่ไหม รู้สึกเหมือนกันไหมทุกคน เออ รู้สึกโวยวายมาก เรามีโกเลมแล้วอะไรก็อะไรก็สบายขึ้น น้องตีให้หมด แทบทุกอย่าง มีเปิดดันตรงนี้ครับ เราจะแวะมานี่ก่อน แวะเวียน แวะเวียน เราจะแวะเวียนมาตรงนี้ก่อน สำรวจยังไม่ครบ ก็ยังไม่กลับ เฮ้ย ไม่มีกล่องให้จริงวะ ไม่มีให้จริงๆนะเนี่ย ไม่มีเลยครับ ไม่มีเลย ไม่มีอะไรเลยแม่ แม่ขอของดีๆให้ผมหน่อยก็ไม่ได้นะแม่ แม่เอ้ย งอนแม่แล้ว ออกดีกว่าครับ เฮ้ย โผล่มาไหนวะเนี่ย เหมือนจะเป็นคนละที่กับ เอ่อ ที่ต้องมาเลยนะครับ เฮ้ย น้องโกเลมตีทีเราตายหมดเลย เฮ้ยจ๊บ ไม่แน่ เหมือนอะไรอ่ะ ทุบเหรอ ทุบทำไมเนี่ย Destroy the buffet ครับ อ๋อ ทำลายพวกอาหารให้หมด จะได้โกรธอะไรอย่างงี้เปล่าฮะ เหลืออีกแปดที่ต้องไป ทำลาย
ผมมาทำลายอาหารครับ
อันนี้มันทางเก่านี่หว่า เราเก็บเคลียร์ให้หมดก็ได้ สวัสดีน้องเชฟทั้งหลาย วันนี้จะมาทำอาหารให้ใครกินงั้นเหรอ มีกล่องให้ผมไหม อันนี้สำรวจครบแล้วนะครับ ครบยังวะ ครบแล้วดิ เออ ไปทางนี้ครับ เดี๋ยวซ้ายมานี่ แล้วหลังจากนั้น เราก็จะเจอสิ่งที่เรียกว่า ทางไปต่อ Crash the Party ทำลายงานปาร์ตี้ซะ แต่ไม่เข้าใจว่าจะทำเสียงหล่อทำไม นี่เอง เออ ทำเสียงหล่อทำไมวะ ไปทำลายงานปาร์ตี้ก่อน ไป ไป น้องโยเยมของเรา น้องโยเยม น้อง
โยเยม ทำลายมัน ทำลายมัน ทำลาย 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 อ้า
ฮ่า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  เอ็งจะต่อคอนกับข้าอย่างนั้นเหรอ มันช่างยากซะเหลือเกิน มีอีกสามโต๊ะ อีกสามโต๊ะ รอไปเสิร์ฟอาหารแล้วครับ เชฟครับ ผมกำลังวิ่งไปเสิร์ฟอาหาร ผมกำลังวิ่งไปทำลายอาหารให้คุณแล้วครับ เดี๋ยวนะ น้องเหมือนน้องจะตายว่ะ น้องโกเลมเนี่ย เรียกใหม่ไม่ได้ด้วยนะครับ เอ้ย เรียก <laughs> เรียกใหม่ก็ทีก็คือรอ cooldown เลยนาน ทำลายโต๊ะอาหารครับ ยิงครับ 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 ไป ยิงให้หมดครับ มันดูดมาด้วยนี่หว่า ไอตัวธนูเรานะครับ เนี่ย เวลามันดูดมาด้วยเห็นไหม ถ้ามันไม่ตายอ่ะ อ๋อ ตีน้องให้ตายก่อนก็ได้ โอ้โอ้เจ็บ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  ไอไฟนี่มันแรงค่อนข้างแรงมากครับ เดี๋ยวน้องโดนระเบิดไปด้วย อ่ะ ฟันเข้าไป ให้มันหลุดโลก ตะโกนเก่งเหลือเกิน โอ้ย ยังจะยิงโดนอีกนะ ขนาดหลบแล้วเนี่ยฮะ โอ้ย โอ้ย เจ็บเกิน เก็บธนูหน่อยครับ ผมจะเล่นดีๆแล้ว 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 แล้วเมื่อก่อนหน้านี้ไม่ได้เล่นดีตรงไหนวะ ฮะ ฮะ ดื่มยาเข้าไป ยา กินยา เฮ้ยจะ ตายสักทีเถอะลูก ไอ้นี่ก็ยังอยู่อีกเหรอ ตายไปได้แล้ว น้องตายครับ น้องโยเยมของเราตาย น้องโยเยม โยเยมลูก โยเยม รอโยเยมชาร์จครับ เผื่อจะได้เรียกน้องโยเยมมาใหม่ เรามี regen ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ห้อง ห้องบัลลังก์ <laughs> รอน้องโยเยมกับรอน้องรีเลือดก่อนแล้วกัน โอเค เอานะพร้อม ผมว่าน่าจะเป็นห้องบอสแล้วครับ หรือเปล่า ถ้าลงไปแล้วจะขึ้นมาได้ไหมอะ ด้วยความโลภเลยเนี่ย เอาไปลงครับ ลงได้ก็ต้องขึ้นมาได้ครับ ชุดอินโวเกอร์ มาดันขึ้นมา ดันขึ้นมา ดันขึ้นมา ขึ้นไปไม่ได้ด้วยเนี่ย อ๋อ บันไดมาแล้ว เฮ้ยเชิบเอาเซ เอาเซ เฮ้ย น้องนี่ น้อง ตัวหนาจริงๆเลยฮะ ผมชอบ skill นี้มากเลยอะที่มันปล่อยออกมา เออ เป็นแบบ slash slash ผมว่าต้องไปหาวิธี เอ่อ ดูพวกคลิปที่เขาอัพ skill กันแล้ว เรียกน้องมาได้แล้วนี่หว่า ลืมเลยลืมเลย ไปไป ตายกันเข้าไป ตายกันเข้าไปลูก อย่าเสก อย่าเสก อย่าเสกให้ตัวเองเก่งขึ้นเลย แค่นี้ก็จะบ้าตายอยู่แล้วฮะ ใช่ไหมลูก เออ รีเลือดแป๊บนึงครับ รีทีละสิบเนี่ยรีไวมาก รีไวสุดๆรีไวจัดจัด ยังไม่จบอีกแล้วเนี่ย ก็ไปกันต่อ ยิงเข้าไปเปิดประเดิมครับเปิดประเดิมครับเปิดประเดิมครับเปิดประเดิม เปิดประเดิมจ้านี่แน่อีกสักทีไหมสักทีไหม มันเยอะมากเลยเนี่ย ฮัม ให้ทำอะไรวะ เสกน้องมา ผมรู้สึกว่าเหมือนผมต้องเจออะไร ต้องสู้กับไอ้นี่แล้วเหรอ จริงไหมเนี่ย ยังครับยังยัง หนูก็ต้องสู้กับพวกนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว ฟาดน้องเข้าไปไอ้นี่มันเก่งมากครับระเบิดไปเลยทีเดียว ระเบิดไปเลยทีเดียว สวยๆใสๆวัยรุ่นชอบวัยรุ่นชอบผมก็ชอบเหมือนกันผมก็ชอบมากเช่นกันแต่ผมตีแรงโคตรๆ level up แล้วครับ ได้จะได้ up skill จะได้ up skill มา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 ลูกมา มารวมกันเข้ามา รวมกันเข้ามา รวมกันเข้ามาเอาผมเห็นเพิ่งเห็นวิญญาณผมหมดแล้ว นี่แน่ ตีผมไม่เข้าหรอกครับตีไม่เข้าตีไม่เข้า ตัวสุดท้ายแย่ยังยังไม่หมดยังไม่หมดอีกเหรอ ยังไม่หมดอีกเหรอ เราเปิดไปตุ้ม โอ้โห โอ้โหน้อง น้อง ไอ้น้อง แกมันกากมากสำหรับฉันตีฉันไม่เข้าละสิฮ่าฮ่า โอ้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 ยระเบิดไปเลยเออเอาเอาสิเว้ย ไอ้นี่ก็เสกจังเลยเสกจังเลย ยิงเข้าไปอีกหนึ่งนัดหมดยัง ยังยังไม่หมดยังไม่หมดก็มาอีกมากันเข้ามาเรื่อยๆเลยมา ฮัลโหล baby หมดยังเนี่ย ต้องหมดแล้วล่ะจังหวะนี้เราให้น้องโกเลมจัดการแทนเราหมดเลยครับ <laughs> น้องโกเลมฟาดเบ้าด้วย <laughs> เฮ้ยมันเยอะมากเลยเนี่ย ขอจังหวะนี้ขอระเบิดดีๆหน่อย ระเบิดดีๆหนึ่งลูกหนึ่งลูกอะครับ หนึ่งลูกเลย เนาะเนาะจัดไปเอาน้องตายเหรอน้องตายน้องตาย บ้าเอ้ย ขอรี skill แป๊บ รีรงรีเลือดและรี skill รี skill ไปครับไปกันต่อ เวลสามสิบแล้วเว้ยอย่างไวอะ ถึงทางออกแล้วครับ
The Arch-Illager escaped to the rampart.
ผู้ถูกในประเทศนะหลบหนีไปที่ป้อมปราการ
Press on, hero.
บุกเข้าไปอีกฮีโร่
You mustn't let him get away.
เธอน่ะต้องไม่ ปล่อยให้เขาหนีไปนะ โอเคนะครับ เอาเป็นว่าเราจะเปิดกล่อง ได้อะไรเอ่ย Light Feather มาครับผม ซึ่งเอาไว้ทำอะไรนั้น ต้องลองใช้ อ๋อ เป็นกระโดดเป็นขนนกนั่นเอง อุ้ยได้อะไรมาใหม่อ่ะ สวยจังเลย เป็นชุดครับ อุ้ยชุดน้อง <laughs> น้องดูน่ารัก อันนี้แหละ โอเค เราจะเปลี่ยนอันนี้กลับมาเหมือนเดิมนะครับ โอเคแล้วครับ เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมและติดตามมากๆ จังหวะนี้เราผมคิดว่ามันนี่นี่เราเก็บสะสมมา เราเดี๋ยวค่อยมาใช้ part หน้าแล้วกันนะ เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมและติดตามจริงนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าแล้วกัน part part สุดท้าย ผมว่าน่าจะเป็น part สุดท้ายของซีรีส์นี้แล้วนะครับ จะเป็นเนื้อเรื่อง ที่เหลือก็จะฟาร์มแล้ว โอเค เอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าแล้วกันครับ วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ เจอกัน part หน้าครับผม สวัสดีครับ